บราคิโอซอรัส ไดโนเสาร์ที่โด่งดังในยุคจูราสสุดท้าย อดีตของทิวทัศน์โบราณของอเมริกาเหนือปีนเดินรอบอยอดสูงเหนือที่แผ่นดิน ไดโนเสาร์สาโรพอดใหญ่นี้แสดงลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้มันแตกต่างจากอาณาจักรไดโนเสาร์ มีลำคอที่ยาวถึงญาติสายพันธุ์ไดโนเสาร์ของมัน ทุกข้อกระดูกยืดออกไปถึง สาม ฟุต ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างความสูง ยืนสูงถึง สามสิบเก้า ฟุต และมีความยาวของตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ฟุต บราคิโอซอรัส เป็นสัตว์กินเศษประจำวันขนาดใหญ่ที่ประมาณความหนักมากถึง สี่สิบ ตัน มีลักษณะร่วมกันกับไดโนเสาร์อื่น บราคิโอซอรัส มีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยการรวมกันของลำคอและหางที่ยาว ท่าที่นั่งที่มีสี่ขา อาหารที่เป็นพืช และหัวที่เล็กพอที่จะบรรจุสมองเล็ก การยืดคอ การปรับตัวที่สำคัญ ช่วยให้มันเข้าถึงใบไม้ในต้นไม้ที่สูง ทำให้มีอาหารที่หลากหลายสำหรับการอาศัยชีวิต ในการอาศัยร่วมกัน บราคิโอซอรัส ที่ขับเคลื่อนโดยความต้องการอาหาร มีการเดินทางไกลข้ามทัศนคติที่โบราณ ในขณะที่อายุของบราคิโอซอรัสที่แม่นยำยังคงเป็นปริศนา นักธรณีวิทยาประมาณว่ามีการอยู่ได้รอบ หนึ่งร้อย ปี การอยู่รอดนี้ทำให้บราคิโอซอรัสได้เห็นทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปของยุคจูราสสุดท้าย ทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการศึกษาและเป็นการรับรองถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตโบราณบนโลก